สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวร้าน ส้มตำนะครับร้านวิรานตำทะเลแซ่บนะครับร้านนี้นะครับอยู่ที่ อำเภอสังขะนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะปักหมุดให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งนะครับบรรยากาศในร้านนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับ น่านั่งน่าพักผ่อนนะครับแล้วก็มี บรรยากาศที่ดีครับเหมาะกับการทาน ข้าวนะครับทานส้มตำนะครับแล้วก็มีอาหารรสเด็ดหลากหลายเมนูมากนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มานะครับที่ร้านนะครับก็ได้สั่ง เมนูนะครับสองสามเมนูด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูชมว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับก็จะมี ตำเหลาทะเลนะครับตำเหลาทะเลนะครับที่เขาใส่ ข้าวโพดด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่า พูดถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่เคยไม่เคยได้สั่งเมนูนี้นะครับ เมนูนี้ได้ ได้เยอะมากนะครับเมนูนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับของของร้านก่อนเนี่ยแต่ง ตกแต่งได้สวยงามมากครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมยังชอบเลยครับ <laughs> นี่ครับเมนูครับมาแล้วนี่ครับตำเหลาทะเลนะครับนี่ นะครับ ดูครับ กุ้งบึกๆเลยครับเนี่ยเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งนึ่งนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ แซ่บมากครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ผมสั่งมาก็จะเป็นข้าวผัดนะครับนี่ ข้าวผัดนะครับโอเคนะครับก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับอยู่ที่อำเภอ สังขะนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไปให้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องครับวันนี้สวัสดีครับ